กดสวิตช์เปิดลูกกรงเหล็กช่องทางเข้า เราจับพวกสะกดรอยหมอแดเนียนได้สองคน เตรียมห้องขังเอาไว้ด้วย ในขณะที่เจ้าสิงห์เงยหน้าขึ้นมองลำโพงนิ่งอึ้งอยู่ เสียงพูดจากลำโพงก็ดังกังวานขึ้นอีกเป็นคำลบที่สอง เล่นเอามือปืนขี้ยาต้องขยับตัวเดินไปกดแป้นสวิตช์อินเตอร์คอม หรือเครื่องติดต่อภายใน แล้วกรอกเสียงพูดลงไปด้วยท่าทางเหมือนก็จะลงแดงตาย เสี่ย เมื่อกี้ผมโทรไปหาเสี่ย แต่ไม่เจอ ของ ของผมหมดแล้วครับ อะไรวะตั้งสามแคปซูล หมดแล้ว มึงยัดเข้าไปยังไง แคปซูลหนึ่งตั้งสองร้อยบาทวันหนึ่งมึงสูบหกร้อย เดือนหนึ่งก็ตั้งหมื่นแปด ไอ้ห่าลดหน่อยสิโว้ย รอก่อนประเดี๋ยวจะเอาไปให้ เสียงพูดของเสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุลตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงฉุนๆ แต่ประโยคสุดท้ายก็เล่นเอาใบหน้าของเจ้าสิงห์สดชื่นขึ้นมาอย่างทันตาเห็น มือปืนขี้ยาหันหลีหันขวางอยู่ชั่วครู่หนึ่ง เดี๋ยวเคลื่อนที่เข้าไปที่แผง control สายตาจ้องมองดูหลอดไฟที่เรียงรายอยู่บนแผงอย่างชนิดไม่กระพริบ มือทั้งสองข้างยังคงกดท้องแน่น ตัวงอใบหน้าเยเกด้วยฤทธิ์อำนาจของความหิวซึ่งทับทวีเพิ่มขึ้นอยู่ทุกขณะนั้น เกือบสิบนาทีเต็มๆหลอดไฟสีแดงบนแผง control จึงกระพริบวาบขึ้น เจ้าสิงห์ล้วงมือไปหยิบกุญแจในกระเป๋าเดินออกจากห้องใต้ดินหายลับเข้าไปในซอกแคบๆชั่วอึดใจใหญ่ๆก็เดินนำหน้าเสี่ยวิชัยและลูกน้องสองคนอาวุธครบมือ ซึ่งควบคุมชายหญิงคู่หนึ่งที่โดนผ้าผูกตาเข้ามาในห้องใต้ดินด้วยท่าทางรีบร้อน เปิดห้อง เอาสองคนนี้ขังไว้ก่อน เสี่ยวิชัยออกคำสั่งห้วนๆ และเมื่อเห็นเจ้าสิงห์เดินเข้าไปไขกุญแจลูกกรงซึ่งอยู่ถัดไปจากห้องที่ขังเจ้าหลังไหม เสี่ยเจ้าเล่ห์ซึ่งคราบภายนอกมักจะแสดงตัวเป็นคนขี้ขลาด ก็เอื้อมมือไปดึงผ้าที่ผูกตาชายหญิงทั้งสองออกทันที แทบไม่น่าเชื่อที่ชายหญิงคู่นั้นก็คือผู้กองชัยธวัฒน์กับอิ่มดาว ผู้ซึ่งทำหน้าที่ติดตามคลื่นสัญญาณเครื่องแจ้งทิศของเจ้าหลังใหญ่โพกลางนั่นเอง ผู้กองชัยธวัฒน์และอิ่มดาวมองไปรอบๆตัวอย่างงงๆ และพอสายตาไปปะกับเจ้าหลังเข้าเท่านั้น ทั้งสองก็บังเกิดความตื่นเต้นจนแทบจะควบคุมสติสัมปชัญญะตัวเองไม่ได้ แต่เนื่องจากการฝึกและอบรมที่ผ่านมาอย่างโชคโชนเกี่ยวกับงานด้านจารกรรม ทำให้ผู้กองชัยธวัฒน์และอิ่มดาวสามารถควบคุมสติได้อย่างรวดเร็ว สายตามองผ่านใบหน้าเจ้าหลังไปเหมือนกับไม่เคยรู้จักมักจียังไงอย่างนั้น เล่นเอาเสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุล ซึ่งคอยจ้องจับอากัปกิริยาของคนทั้งสองอยู่ ไม่พบเห็นสิ่งผิดสังเกตใดๆทั้งสิ้น หลังจากผู้กองชัยธวัฒน์กับอิมดาวโดนผลักเข้าไปในห้องขังแล้ว เสี่ยวิชัยก็สั่งให้เจ้าสิงห์แก้มัดข้อมือผู้กองชัยธวัฒน์ออกเป็นคนแรก และในขณะเดียวกัน เสี่ยเจ้าเล่ห์ก็พูดเป็นปริศนาออกมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆนั่นไง หมอแดเนียนที่พวกหรือสะกดรอยอยู่ ว่าเห็นพวกหรือลำบากลำบนคอยติดตามหมออยู่ทุกวันก็เลยพามาให้รู้จักกันซะเลย ไอ้สิงห์ ไขหมอออกมาขังรวมกันกับสองคนนี่ เอา นี่ยาของเอง และในขณะที่หันไปสั่งเจ้าสิงห์ให้ไปนำเอาหมอ ซึ่งความจริงแล้วเป็นเจ้าลังออกมาขังรวมกัน เสี่ยวิชัยก็ยื่นส่งแคปซูลที่เตรียมเอาไว้ให้แล้วให้เจ้าสิงห์ไปสองเม็ด เล่นเอานักเลงปืนจอมขี้ยาขวาเอาไปกลืนอย่างตะกุมตะกามทีเดียวหมดทั้งสองแคปซูล เฮ้ยเฮ้ย กินทีละเม็ดสิบอย เอ็งล่อทีเดียวสี่ร้อยบาทแบบนี้กูก็เจ๋งสิบอย เสี่ยวิชัยโวยวายออกมาดังๆ แต่เจ้าสิงห์ไม่ฟังเสียง พอตาลีตาเหลือกกลืนเฮโรอีนทั้งสองแคปซูลลงคอไปแล้วก็ปราดเข้าไปไขกุญแจเอาเจ้าลังซึ่งอยู่ในคราบของหมอแดเนียนเข้ามาขังรวมในห้องขังกับผู้กองชัยธวัฒน์ทันที ปล่อยให้มันพักผ่อนกันให้สบาย รอให้หมอกลับมาก่อนค่อยฉีดยามัน มึงเฝ้ามันเอาไว้ไอ้สิงห์ ไปเบ้ย เสี่ยวิชัยนพกิจนราธรสกุลพูดขึ้นมาดังๆ แล้วหันหลังเดินนำหน้าสมุนออกไปจากห้องใต้ดิน โดยมีเจ้าสิงห์เดินตามไปคอยปิดประตูเหล็กให้ด้วยท่าทางกระฉับกระเฉงขึ้นกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด เจ้าลัง พอถูกพาตัวเข้าไปขังรวมกับผู้กองชัยธวัฒน์และอิมดาว ก็ไม่ได้สนใจบุคคลทั้งสอง พอเดินเข้าไปถึงผนังก็ทรุดตัวลงนั่งหลับตาด้วยท่าทางเซ็งๆเจ้าสิงห์ หลังจากกลับเข้ามาในห้องใต้ดินแล้วก็เดินไปที่แผงคอนโซล พลางจัดแจงกดสวิตช์ที่อยู่ข้างๆจอแก้วขนาดสิบสองนิ้วดังคลิก บัดดลนั้นเองลายเส้นสีขาวๆเหมือนกับภาพบนจอโทรทัศน์ ที่เพิ่งจะเริ่มปรับภาพก็สว่างเรืองขึ้นมาบนจอแก้ว เจ้าสิงห์เอื้อมมือไปปรับปุ่มที่เรียงรายอยู่ใต้จอดังกล่าวชั่วอึดใจใหญ่ๆ ภาพทิวทัศน์ภายนอกอุโมงค์ก็ปรากฏขึ้นมาบนจอโทรทัศน์ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าใดนัก แสดงให้เห็นว่า ขณะนี้เวลาดังกล่าวจะต้องเป็นเวลากลางคืนเดือนมืดอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ทว่าด้วยประสิทธิภาพของกล้องส่งทีวีวงจรปิดใช้ระบบแสงอินฟราเรด จึงสามารถให้ภาพสีน้ำเงินจางๆของบริเวณห่วงสุยที่เรียงรายอยู่เบื้องนอก ปรากฏขึ้นมาบนจอโทรทัศน์ พอที่จะสังเกตเห็นบุคคลซึ่งจะแปลกปลอมขึ้นมาบนสถานที่หวงห้ามนั้นได้อย่างสบาย ภาพโครงกระดูกอาบแสงฟอสฟอรัสของบรรดาลูกสมุนเสี่ยวิชัย ซึ่งแต่งชุดผีเฝ้าอุโมงค์ซึ่งสว่างวูบขึ้นมาบนจอโทรทัศน์ ทำให้เจ้าสิงห์พึมพำออกมาอย่างไม่รู้สึกตัว ไอ้พวกผีนรกจกกระเปด เฝ้าอุโมงค์ใต้ดินของกูให้ดีๆนะโว้ย เที่ยงคืนค่อยมารับอาหารทิพย์ กูของีบสักหน่อยเถอะวะ ไอ้ห่าทำไมมันง่วงอย่างนี้ก็ไม่รู้ พอพูดจบ เจ้าสิงห์ก็เอนหลังลงเหยียดขาในลักษณะครึ่งนั่งครึ่งนอนกับเก้าอี้หน้าเครื่องรับโทรทัศน์วงจรปิด ในตาหลับพลิม อึดใจใหญ่ๆต่อมาก็เผลอตัวหลับลงไปอย่างง่ายดาย โดยปล่อยให้ภาพโทรทัศน์ค้างอยู่บนจอนั่นเอง ลังหรือหมอแดเนียนก็ไม่รู้ ผู้กองชัยธวัฒน์ ซึ่งขณะนี้นั่งพิงผนังตึกซึ่งดัดแปลงเป็นห้องขัง พึมพำออกมา พร้อมกับจ้องสายตามองดูลัง ซึ่งนั่งหลับตาพลิมอยู่คนละมุมห้องอย่างชนิดแทบไม่กระพริบ คล้ายคลึงกันมาก ยิ่งกว่าพี่น้องฝาแฝดอีกค่ะ อิ่มดาวสอดขึ้นมา พร้อมกับทำท่าจะขยับเข้าไปหาหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุก โปรดอย่าเอาความเดือดร้อนมาใส่กระบาลผมอีก แต่ลัง ซึ่งนั่งหลับตาเหมือนกับคนนั่งหลับ รีบเลยด้วยถ้อยคำที่เป็นปริศนาออกมาดังๆเสียก่อนเหมือนกับจะเปิดฉากการสนทนาอยู่ในที แทนที่อิ่มดาวจะตอบเธอกลับขยับตัวเข้าไปนั่งอยู่เคียงข้างหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุก เล่นเอาผู้กองชัยธวัฒน์ ต้องขยับตามเข้าไปร่วมวงด้วยอย่างช่วยเหลือไม่ได้ที่นี่ที่ไหนคะ อิ่มดาวยิงคำถามออกไปด้วยน้ำเสียงปกติ แทนที่ลังจะตอบเขากลับย้อนถามออกไปด้วยน้ำเสียงเอาการเอางาน คุณสองคนไม่ควรพลาดท่าถึงขนาดโดนพวกมันจับได้ ขณะที่โดนจับหมอแดเนียนอยู่ที่ไหน สมมติว่าตัวคุณเองเป็นหมอแดเนียนล่ะ ผู้กองชัยธวัฒน์รีบย้อนถามขึ้นมาเสียก่อน อย่ามาเล่นสำนวนกับผม ขอบอกให้คุณทั้งสองทราบเอาไว้ด้วย ขืนช้าหรือถ่วงเวลานานเท่าไหร่เวลาตายของพวกเราก็ดูเหมือนจะเร็วขึ้นเท่านั้น คำตอบซึ่งเป็นปริศนาของหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุก ทำให้ผู้กองชัยธวัฒน์เอื้อมมือมาตะครุบมือข้างหนึ่งของหลังไปดูอย่างชนิดแทบไม่หายใจ คุณไม่มีแหวน คุณไม่ใช่หลังใหญ่โพกลางคนของเรา แหวนผมใส่อยู่ตลอดเวลา มันคงจะโดนลูดออกไปตอนผมฉีดยาเมื่อกี้นี้ หลังดึงแขนออกไปจากมือผู้กองชัยธวัฒน์ แล้วใช้นิ้วมืออีกข้างลูบคลำตรงรอยบุบของแหวนบนนิ้วมืออยู่ไปมาเมื่อนึกขึ้นมาได้ คุณโดนฉีดยา อิ่มดาวอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้น ประเดี๋ยวคุณทั้งสองก็ต้องโดนฉีดยาบังคับสมองเหมือนกับผม คุณมียาแอนตี้สโคโฟลามีนติดตัวมาไม่ใช่หรือ คำถามประโยคสุดท้ายของหัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุก ทำให้อิมดาวและผู้กองชัยธวัฒน์ ต้องเหลือบมองไปที่บาเสื้อบริเวณไหล่ของลังเหมือนกับนัดกันเอาไว้ และเมื่อเห็นกระดุมซึ่งเย็บอยู่บนไหล่หายไปหนึ่งเม็ด ผู้กองชัยธวัฒน์ก็หันไปสบตาอิมดาว แล้วพยักหน้าเป็นเชิงว่า บุคคลผู้นี้คือลังใหญ่โพกลางตัวจริงแน่นอนแล้ว คุณทั้งสองยังไม่ได้บอกผมว่าคุณพลาดท่ายังไงถึงโดนจับ แล้วก็หมอแดเนียล เวลานี้อยู่ที่ไหน ลังย้อนถามคนทั้งสองออกมาอีกด้วยความเคลือบแคลงใจ ผมไม่ได้พลาดท่า ผมกับอิมดาววางแผนให้พวกมันจับต่างหาก ขณะนี้หมอแดเนียลถูก ซี ไอ เอ จับตัวไปแล้ว ผู้กองชัยธวัฒน์ตอบด้วยสีหน้าราบเรียบ อากัปกิริยาดูเหมือนจะไม่หวาดวิตกกับสถานการณ์เท่าที่เป็นอยู่แต่อย่างใด หัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุก ชำเลืองดูกระดุมยาแอนตี้สโคโฟโลมีนที่เย็บติดอยู่บนหัวไหล่ของทั้งสองคนแวบหนึ่งเพื่อความรอบคอบว่าเป็นพวกเดียวกัน แล้วต่อจากนั้นเขาก็เอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงไม่สบายใจถึงคุณจะวางแผนให้พวกมันจับแต่คุณก็ไม่มีทางจะรอดพ้นจากไอสารเคมีมหาปลัยนั้นได้ ประเดี๋ยวคุณก็จะมีสภาพเดียวกับผม สภาพแบบไหนครับ ผมไม่เข้าใจ ผู้กองชัยธวัฒน์ย้อนถามแต่หัวหน้าแก๊งตัดผ้าใบรถบรรทุกไม่ตอบ เขาดึงแขนผู้กองหน้าดุเดินไปที่มุมห้องซึ่งห่างตาอิ่มดาวพอสมควร แล้วลูดซิปกางเกงให้ดูผลการทดลองจากสารอาเกนายอย่างหน้าตาเฉย เล่นเอาผู้กองชัยธวัฒน์ถึงกับละละมาลักออกมาอย่างชนิดไม่เชื่อสายตาตัวเอง พระเจ้าช่วย ทำ ทำไมมันถึงหดจูราบเรียบติดกับหนังแบบนี้ล่ะครับ จบตอนที่ สี่สิบสี่ แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ